สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง คู่รัก Twin Flame ของคุณจะมีลักษณะแบบใด วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ เป็นไพ่ทาโร่ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ oracle นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ pin ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ จะดูแบบลัคนาเวลาเกิดหรือว่าดูแบบราศีเกิดได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอ ห้า ใบแรกนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์คู่รัก Twin Flame ค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ ใบที่สองเป็นไพ่ Hierophant นะคะ ใบที่สามเป็นไพ่ King ถือถ้วยขึ้นมาค่ะ ใบที่สี่เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ แล้วใบที่ห้าค่ะ เป็นไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ ลักษณะคนที่ เข้ามานะคะ คู่รัก Twin Flame เนี่ยมีความใจดี มีความหนักแน่นนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมากๆก็ได้ ลักษณะเหมือนชาวธาตุดินนะคะ หรือว่าธาตุน้ำเลย Hierophant เนี่ยเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะนะคะ ทุกครั้งที่อลิสเปิดชาวกันย์นะคะ ในด้านความรักเนี่ย Hierophant มักจะขึ้นมาไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ เป็นชาวธาตุดินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาอลิสเปิดอะไพ่ ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะ จะได้ไพ่ Hermit นะคะ Hermit คือไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ มันจะกลับกันนะอืมนะไพ่ใบแรกนะคะเป็น Six of Cups ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบการเซอร์ไพรส์หรือว่าชอบการเซอร์ไพรส์คนอื่นก็ได้นะ เวลามีงานเทศกาลนะคะ งานปีใหม่งานสังสรรค์หรือว่างานวันเกิดอะไรพวกเนี้ยนะคะ ถึงช่วงเทศกาลเนี่ยชอบเซอร์ไพรส์นะคะ หรือว่าให้ความสำคัญกับคนรักมากๆ หรือว่าเป็นคนที่มีอายุต่างจากคุณก็ได้นะคะ Six of Cups เป็นขึ้นมาคุณจะมากกว่าน้อยกว่าได้นะคะ ห่างกันเยอะๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณใกล้สิบปีอะไรแบบนี้ บางคนก็เกินสิบปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบหวนคิดถึงอดีตของตัวเองก็ได้นะนะคะ อดีตเกี่ยวกับครอบครัว อดีตเกี่ยวกับคนรักเก่า หรือว่าความทรงจำในวัยเด็กก็ได้ Six of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สอง ไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นชาวประจำไพ่ ไพ่พระพระสังฆราชเนี่ย เป็นคนที่สมถะ เป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ชอบเสียงดังๆนะคะ อยู่กับคนเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวนะคะ การศึกษาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีค่านิยมยึดติดกับค่านิยมเก่าๆในเรื่องบางเรื่องนะ อนุรักษ์นิยมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่หัวโบราณกับบางเรื่องก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่แต่งงานช้าก็ได้นะ ต้องเจอคู่ที่ถูกใจจริงๆนะ เออ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของคนโสดเนี่ย ต้องเจอคนที่รักที่ถูกใจจริงๆนะคะ ถึงจะยอมเข้าไปจีบหรือว่าจะยอมรับรักของคนอื่นนะ แล้วเป็นไพ่ King of Cups ขึ้นมาค่ะนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ จะบอก King of Cups เนี่ยลักษณะเด่นเลยเนี่ยเป็นคนอบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนสุขุม เป็นคนอดทนสูงมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคู่ที่ดีนะหรือว่าเป็นผู้รับฟังที่ดีก็ได้นะคะ ลักษณะเด่นของ King ถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีความสมดุลทางอารมณ์นะมีวุฒิทางอารมณ์สูงมากๆ ลักษณะทางภายนอกเนี่ยคนคนนี้นะจะเป็นคนที่แต่งตัวแล้วแบบดูดีดูภูมิฐานนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีคำพูดคำจาลักษณะท่าทางมากกว่าอายุของตัวเองจริงๆก็ได้นะนะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เห็นตัวเองในนี้หรือเปล่า เพราะว่าอะไร คู่รัก Twin Flame เนี่ยเขาบอกว่ามันก็เหมือนคุณน่ะส่องกระจกแล้วดูตัวเองแบบนี้นะคะ บางคนก็ชอบนะเพื่อนๆเหมือนกับรู้กันทุกเรื่องนะคะ ชอบอะไรคล้ายๆกันคิดอะไรเหมือนๆกันอะไรแบบนี้ แต่บางคนก็แบบชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะคะ อยากได้คู่ที่มันตรงข้ามกันดีกว่านะคะตรงข้ามธาตุก็ได้หรือว่ามีลักษณะบุคลิกที่ตรงข้ามกันไปเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะนะแล้วเป็นไพ่สี่เหรียญขึ้นมานะคะ เป็นคนที่ ก่อนจะใช้เงินอะไรเนี่ยจะมีความระแวดระวังหรือคิดแล้วคิดอีกนะคะ ก่อนที่จะจ่ายเงิน หรือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเงิน หรือว่าความปลอดภัยในชีวิตก็ได้นะคะ ด้านความรักเนี่ยเป็นคนที่กลัวการสูญเสีย แล้วก็เป็นคนที่กลัวการผูกมัดด้วยนะคะสี่เหรียญไพ่ judgment ขึ้นมาค่ะนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบอธิษฐานอะไรร้องขออะไรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ มีการมูอะไรบางอย่างนะคะ เวลาที่มีความทุกข์ความผิดหวังหรือว่าผิดพลาดอะไรในชีวิตเนี่ยจะกลับมาถามตัวเองก่อนนะ แบบไพ่ Hierophant กับไพ่ King ถือถ้วยขึ้นมาค่ะ แบบไม่ตีโพยตีพายนะกลับมาถามตัวเองนะคะ มองข้อผิดพลาดของตัวเองว่า เออฉันทำอะไรผิดไปนะ ฉันทำตรงนี้ไม่ดีหรือเปล่านะคะ มากกว่าที่จะโทษคนอื่นก่อนนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้มาเลยขึ้นมาหรือว่าเป็นคนที่มีสติอยู่กับตัวเองเยอะก็ได้ค่ะ เหมือนไพ่ Hierophant เลยนะอลิสขออีกห้าใบให้กับชาวกันย์นะคะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่ Emperor ขึ้นมาค่ะนะไพ่ใบนี้มีชาวเมษนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ใบที่สอง Devil นะคะ เป็นชาวมังกร ใบที่สามขึ้นมาทุกท่าเลยนะคะ เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นชาวธนูนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาให้ความสำคัญกับด้านการงานมากๆนะคะ แล้วก็การเงินด้วยนะแล้วก็เป็นไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาค่ะนะเรามาดูใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ Emperor เนี่ยมีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่นะ ลักษณะเด่นคือมีบุคลิกความเป็นผู้นำสูงนะคะ กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่ควบคุมการบริหารจัดการงานได้ดีมากๆ หรือว่าควบคุมตัวเองเป็นเนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะนะหรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมบงการชี้นิ้วสั่งแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจมากๆก็ได้เนี่ยรักใครรักจริงมากๆนะคะ แต่ถ้าผิดหวังจากความรักเนี่ยก็เจ็บมากพอสมควรนะ เพราะอะไรเนี่ยไพ่ Devil มันขึ้นมานะคะ โอ้โห เวลารักใครนี่นะลุ่มหลงแบบหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย เป็นคนคนนั้นเลยแบบทุ่มหมดหน้าตักนะไม่กลัวที่จะเสียใจ แต่ว่าเสียใจมานะก็ผิดหวังมากพอสมควรนะคะ แต่ก็จะอยู่กับตัวเองเนี่ยหิ้วใจตัวเองเนี่ยแบบ Hierophant นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Judgment ขึ้นมา บางคนนะ ชาวกันย์นะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเวลาผิดหวังกับความรักแล้วนะ แบบฉันเข็ดแล้วอะอยู่เป็นโสดดีกว่าเนี่ยแบบไพ่ Hierophant ขึ้นมาเลยค่ะ กว่าจะเจอคนรักใหม่หรือว่าจะยอมเปิดใจให้กับคนรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ยาวนานพอสมควรนะคะ ยากแล้วก็คัดกรองคนที่เข้ามามากพอสมควร ไม่ใช่ใครจะเข้ามาก็ได้ ฉันเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้แล้วเลิกทีหลัง ไม่ใช่ลักษณะนิสัยของคนคนนี้หรือว่าชาวกันย์เลยเนี่ย Devil ขึ้นมาโอ้โหแบบรักใครแล้วลุ่มหลงหรือว่าไม่ต้องเกี่ยวกับด้านความรักก็ได้นะคะ เวลาที่ทุ่มเทอะไรกับมากๆเนี่ยการงานนะคะ การใช้ชีวิตหรือว่ากิจกรรมอะไรที่ชอบเนี่ยโอ้โหก็จะแบบโฟกัสอยู่กับแต่อย่างนั้นน่ะลุ่มหลงนะคะ อยู่กับแต่อย่างนั้น แต่เวลาที่ฉันไม่ชอบแล้วฉันก็ไม่เอาเลยนะคะ ทิ้งซะดื้อๆแบบนั้นเนี่ยไพ่ Devil นะคะ มันเลยขึ้นมาหรือว่าเป็นคนที่คลั่งรักคนอื่นก็ได้นะ หรือว่าชอบให้คนมาคลั่งรักตัวเองมากๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ Devil มันเลยขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้คือมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การพบรักของชาวกันย์นะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือว่าคนคนนี้เดินทางเข้ามาเนี่ย เรามีการพบรักกันจะด้วยการเปลี่ยนแปลงทางด้านสายงานนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ Temperance คือมันอยู่ต่างที่ต่างที่กัน อาจจะมาจากต่างชาตินะคะ หรือว่ามาจากต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ Temperance ขึ้นมาหรือว่าคนคนนี้เหมือนจิ้งจกเปลี่ยนสีน่ะออยู่ในสถานการณ์นี้เออฉันก็อยู่ได้นะ เป็นคนนิ่งๆนะคะเนี่ยใบหน้านิ่งๆแบบ Hierophant ขึ้นมาแบบคิงถือถ้วยเนี่ยแบบไม่ตีโพยตีพายไปก่อนนะสามารถที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับคนอื่น หรือว่าสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะไพ่ Temperance มันเลยขึ้นมาค่ะ หรือว่าเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงก็ได้นะเออแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะแล้วเป็นไพ่หกไม้เท้าขึ้นมานะคะไพ่หกไม้เท้าเนี่ยนะเป็นไพ่ของคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับการทำงานเป็นคนถึกมากๆเลย ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่เป็นคนที่เพ้อฝันน่ะเกี่ยวกับด้านความรักนะไม่ได้มีความรักแบบ fairy tale แบบสวยงามนะคะ ยึดถึงหลักความจริงนะคะ ว่าคนคนนี้เข้ากับฉันได้ไหมคนคนนี้อืมนะคะ ฉันสามารถไปรอดกับเขาได้ไหมถ้าฉันคบกับคนคนนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นคนที่คิดเยอะมากพอสมควรเวลาที่จะตกหลุมรักใครหรือว่าจะเข้าไปจีบใครนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาค่ะโอ้โหแต่เนี่ยเวลาตกหลุมรักใครแล้วนะ แบบมันจะข้าม step ไปเลยเนี่ยคิดถึงงานแต่งงานก่อนนะคะเพราะไพ่เนี่ยสี่ไม้เท้ามันขึ้นมาคิดถึงความสุขความสมหวังเนี่ยเหมือนความรักมันสวยงามมากๆนะคะ แต่อย่างที่บอกเลยเวลาผิดหวังมาทีเนี่ยเจ็บปวดมากพอสมควรแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยหกถ้วยขึ้นมาเนี่ยโอ้กว่าจะหลุดพ้นจากอดีตคนรักได้นะคะ แบบคิดแล้วคิดถึงแล้วคิดถึงอีกแบบนี้นะคะพอไพ่หกถ้วยมันขึ้นมาอลิสขออีกสามใบให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันค่ะใบแรกนะคะ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบที่สองค่ะเป็นไพ่ Six of Pentacles นะคะใบที่สามเป็นไพ่เด็กถือถ้วย นะคะ ชาวกันย์สังเกตไหมว่าคุณไม่มีไพ่ดาบขึ้นมาเลยนะคะ คนคนนี้ที่เข้ามานะคะ เป็นคนที่มีวุฒิทางอารมณ์สูง เป็นคนที่อบอุ่นมากๆ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคู่ได้ดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าเป็นคนที่ใจเย็นมากๆเนี่ย ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะ ทั้งหกถ้วยนะคะ Hierophant King ถือถ้วย Judgment ขึ้นมาเนี่ย แล้วเด็กถือถ้วยนะคะ ถ้วยจะขึ้นมาเยอะ แต่ก็ยังอยากได้คนที่มีวุฒิทางอารมณ์ที่มีความเป็นผู้นำมากๆเนี่ย มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แบบไพ่ The Emperor ขึ้นมา เป็นคนที่อยากได้คนที่ take care ดูแลเอาใจใส่ก็ได้นะคะ ชาวกันย์นะคะ คุณเป็นหนึ่งในลัคนาราศีติด top three เลย ที่เป็นคนที่ถึกอึดทนมากๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิต เป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยล้มเลิกอะไรง่ายๆเนี่ยทำอะไรก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานมากๆนะคะ ไม่ค่อยจะชอบพึ่งพาใครนะ หรือว่าร้องขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ที่เข้ามานะคะ คนที่เหมาะสมกับคุณ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะอันนี้อลิสพูดภาพรวมๆของชาวกันย์นะคะ คุณต้องได้คนที่เข้ามา support ทางจิตใจนะ ให้ความอบอุ่นนะคะ หรือทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยเนี่ย มีความ secure แล้วคนคนนี้เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะนะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ เป็นคู่บุญคู่วาสนา หรือว่าคู่ที่คุณรอคอยมานานมากๆก็ได้นะคะ พอเจอกันทีแล้วแบบเนี่ยมันคล้ายๆ The Devil นะ รู้สึกว่ามันดึงดูดเข้ามาแบบเป๊ะพอดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันต้องเคยเจอคนคนนี้มาก่อนแน่ๆเลยเนี่ย แบบไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะ แบบนี้แล้วก็ Wheel of Fortune หรือว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สินประสบความสำเร็จในหน้าที่การเงินก็ได้นะคะเนี่ย Emperor ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ Wheel of Fortune ประสบความสำเร็จในหน้าที่การเงิน หรือว่าเป็นคนที่ได้รับมรดกจากทางบ้าน หรือว่าเป็นคนที่มีกิจการของตัวเอง หรือว่าสืบสานกิจการของทางบ้านก็ได้ค่ะนะ แล้วก็เป็น Six of Pentacles เนี่ยเป็นคนใจดี เป็นคนที่มีเมตตาจิตโดยกมลสันดานนะเพื่อนๆ Six of Pentacles นะเอ่อถ้าเป็นไพ่ยิปซีที่เป็นสำหรับ original เลยนะคะ คือเป็นไพ่ที่มีคนนะโปรยเหรียญโปรยทานให้กับคนยากไร้นะ เพราะฉะนั้นนะคนนี้นะเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก เห็นคนที่แบบลำบากกว่าตัวเองนะคะ ก็จะชอบยื่นมือเข้าช่วย ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธของอ่ากับคนคนอื่นนะ เป็นคนที่มีความจิตใจดีเนี่ยแบบไพ่ Hierophant มันขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะชอบถูกคนเอาเปรียบอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นคนที่พูดน้อยหรือว่าเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยก็ได้ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมาค่ะเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่รักธรรมชาตินะคะ เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่ที่เป็นป่าเขาลำเนาไพรทะเลภูเขาอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยชอบไปเดิน ที่ที่คนเยอะๆ ห้างคนเยอะๆ ตลาดที่คนเยอะๆ อะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนรักธรรมชาติหรือว่ารักสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เด็กถือถ้วยมันขึ้นมา หรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนอ่อนโยนเนี่ย ลักษณะถือถ้วยขึ้นมาเยอะมากๆเลย โอเค อลิสขออีกห้าใบให้กับชาวลัคนาราศี กันย์นะคะ เป็นไพ่ mini oracle นะคะ ตรงไม่ตรงกับชาวกันย์นะคะ มาคอมเมนต์กันได้ คู่ที่คุณคบอยู่ถ้าไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะอันนี้เป็นคู่ twin flame คู่ของคุณอาจจะเป็นคู่แบบ soulmate ก็ได้มีความแตกต่างกัน หรือว่าเป็นคู่ตรงข้ามธาตุกันนะคะ support เกื้อหนุนคุณอาจจะได้ชาวธาตุน้ำแบบนี้ก็ได้ มีความตรงข้ามกับชาวธาตุดินแบบคุณ แต่ว่าแบบเป็นคู่ที่ support เกื้อหนุนกันได้ดีนะคะ อืมโอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ขอ ห้า ใบให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ masculine นะคะ สัญลักษณ์ของเพศชาย ไพ่ราหู แล้วตอนนี้ <laughs> ราหูกำลังเล็งชาวกันย์อยู่พอดีเลย เป็นไพ่ Scale ไพ่ใบนี้นะคะ มีชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่ เป็นไพ่หัวใจค่ะ เป็นไพ่ Heart ขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่ Crossroad นะคะ ลักษณะคล้ายๆไพ่เนี่ย Temperance ขึ้นมานะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเพศชาย masculine นะคะ คนคนนี้มีความแบบใจเด็ดมากๆนะคะ รักใครรักจริงไม่รักแล้วก็คือไม่รักเลยนะคะ เป็นคนที่ไปไหนไปกันนะ เออ แฟนทำอะไรมา ฉันทำด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ทิ้งกันยามแก่ยามยากนะ หรือว่าเป็นคนที่มีความใจนักเลงก็ได้นะ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบ เป็นคนที่แบบปากตรงกับใจนะ แล้วก็เป็นไพ่นะคะ The Ring ขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของราหู เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เพื่อนๆนะ คนที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะคะ อาจจะมาจากต่างทิศต่างที่กันเนี่ย เพราะว่ามีไพ่ Temperance ขึ้นมา ไพ่ Crossroad ขึ้นมา ต่างประเทศไปเลยนะคะ ต่างจังหวัด หรือว่าเป็นการพบรักออนไลน์ก็ได้นะคะ ไพ่ราหูขึ้นมา คนที่ทำอะไรแปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนใครก็ได้นะคะ ราหูเนี่ยเกี่ยวกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศนะคะ เป็นคนครีเอทีฟนะคะ เป็นคนที่ชอบงาน art แบบนี้ก็ได้ค่ะนะแล้วไพ่สเกลนะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวตุลเป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่ เป็นคนเอาจริงเอาจังมากๆนะคะ เกี่ยวกับการทำงานการใช้ชีวิต ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนรักความยุติธรรมเป็นเลิศเลยนะคะ ไม่ค่อยมีใต้โต๊ะ ไม่ค่อยมีนอกมีในนะคะ คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะ หรือว่าเป็นคนเนี่ยที่มีเพื่อนน้อยอีกแล้วเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เข้าคนเข้าถึงยากก็ได้นะ ภายใต้ใบหน้านิ่งๆนะคะ คนจะไม่ค่อยรู้ว่าคนคนนี้คิดอย่างไร แล้วก็เป็นไพ่ Heart ค่ะ ให้ความสำคัญกับความรักมากๆ โดยเฉพาะสถาบันครอบครัวเนี่ยแบบไพ่ Hierophant ขึ้นมาเลย หรือว่าเป็นคนที่รักตัวเองเป็นก็ได้นะ เวลารักใครแล้วโอ้โหก็ลุ่มหลงสุดๆนะคะ แต่ว่าเวลาที่อกหักนะ หรือว่ารักที่ไม่ได้ดังใจมีการลาจากเกิดขึ้นเนี่ย ก็เข้าใจนะนะคะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ย พร้อมที่จะกลับมาทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็กลับมารักตัวเองแบบไพ่ Heart ขึ้นมาค่ะ ไพ่ Crossroad การพบรักจากการเดินทาง หรือว่าคนเนี้ยเป็นคนรักการเดินทาง ชอบประจนภัย ชอบความเสี่ยง ไปในสถานที่ใหม่ๆแบบที่ตัวเองเอ่อไม่เคยไปก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตก็ได้ค่ะนะวันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ขอบคุณค่ะ